ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่านวัตกรรมน้ำโอโซนนั้นมีประโยชน์หลายอย่างเลย วันนี้หมอดาวก็เลยจะมาไขข้อข้องใจว่าเอ๊ะ จริงหรือว่าน้ำโอโซนเนี่ยสามารถนำมาใช้ทำความสะอาดพืชผักได้ คืออย่างนี้ค่ะ ด้วยเรื่องราวของที่ว่าน้ำโอโซนคือน้ำที่มีองค์ประกอบของสิ่งที่เรียกว่าโอโซนคือ O ห้อย3ใช่ไหมคะ ตรงจุดนี้เขาจะมีคุณสมบัติในการที่เป็น sanitization หรือว่าฆ่าเชื้อฆ่าจุลินทรีย์ได้ เขาก็เลยนำประโยชน์นี้มาใช้อะไรบ้าง นอกจากที่นำมาล้างพืชผักผลไม้ต่างๆ อาหารต่างๆ แล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งค่ะที่เรียกว่าไบโอฟิล์ม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำอันตรายทำร้ายร่างกายเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เอาอย่างนี้ค่ะ เคยเห็นไหมคะ ฟองน้ำล้างจาน ที่เวลาเราเนี่ยล้างจานเสร็จ แล้วเราก็เอาฟองน้ำวางเอาไว้ และพอเรามาหยิบที่เอ้ยทำไมมันมีคราบเมือกเมือกเหนียวเหนียว เมือกเมือกนึกออกไหมเหม็นเหม็นบูดบูดนั่นแหละค่ะ คือไบโอฟิล์มยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ลองไปเปิดเครื่องซักผ้าของเรานะคะ ในส่วนที่เป็นยางจะมียางคราบดำๆที่เป็นเชื้อรา แล้วก็มีไบโอฟิล์มติดอยู่ ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ในก๊อกน้ำค่ะ ลองไปไขก๊อกน้ำตรงหัวก๊อกแล้วส่องเข้าไปดูค่ะ เราจะเห็นคราบสีน้ำตาลเหลืองๆ นั่นคืออะไรก็คือไบโอฟิล์ม ไบโอฟิล์มชื่อบอกอยู่แล้วค่ะ มันคือฟิล์มนะคะ ฟิล์มเป็นเคลือบใช่ไหมคะ ที่มาจาก bio มาจากสิ่งมีชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มีการใช้อย่างเช่นท่อน้ำเนี่ยนะคะ การใช้น้ำที่ผ่านผ่านแล้วมีน้ำขังเนี่ย แม้เพียงเล็กน้อยนะคะ นานวันเข้านานวันเข้านะคะ ก็จะเกิดเป็นไบโอฟิล์มซึ่งเกาะอยู่เป็นคราบลื่นๆ คราบเมือกๆ สิ่งเหล่านี้จะไม่เป็นปัญหาถ้าภูมิคุ้มกันเราดี แต่ถ้าเราเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันย่ำแย่ เช่น เราเป็นเด็กน้อย เราเป็นคนสูงอายุ เราเป็นผู้ป่วยที่กระเสาะกระแสะเจ็บป่วยออดๆแอดๆ เป็นมะเร็ง เป็นโรคที่เป็นความเสื่อมเบาหวานไขมันความดันอะไรต่างๆ ที่เราเริ่มเสื่อมแล้ว ภูมิคุ้มกันเราเริ่มแย่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น โอกาสที่เราจะได้รับเชื้อโรค ได้รับสิ่งที่เป็นโรคจากไบโอฟิล์มก็จะมีมากขึ้น ทางเดินอาหารที่ติดเชื้อได้ง่าย ท้องเสียได้ง่าย สามารถมาจากไบโอฟิล์มได้ไหมแน่นอนเกิดขึ้นได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ค่ะ เพื่อเป็นการลดโอกาสการเกิดไบโอฟิล์มเขาก็เลยนำน้ำโอโซนมาประยุกต์ใช้โดยการติดตั้งนวัตกรรมเครื่องโอโซน และ flush น้ำปล่อยน้ำที่มีโอโซนวิ่งไปตามท่อ เพื่อที่จะช่วยล้างคราบต่างๆ ที่เป็นไบโอฟิล์มต่างๆนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมที่นับว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งเลยทีเดียว เพราะมันไม่ใช่เคมีภัณฑ์ที่เกิดการตกค้าง และมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมากมาย สามารถใช้ได้ประยุกต์ใช้ได้กับการทำความสะอาดทั่วไปจนไปถึงการทำความสะอาดพืชผักผลไม้ของกินของเรานะคะ ก็อย่างไรนะคะ ก็อยากให้พวกเราลองเปิดใจศึกษาเกี่ยวกับน้ำโอโซนดู ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ หมอดาวยังมีน้ำอีกอันหนึ่งที่มีคุณประโยชน์ยิ่งนักก็คือน้ำไฮโดรเจน จะเป็นยังไงนั้นติดตามกันในตอนต่อไปค่ะ